ผมแย่ขนาดนั้นเหรอ
เดี๋ยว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 
ลุงตู่แต่งเพลงใหม่แล้วนะ
เมื่อวานนี้มีเพลงด้วยเดี๋ยวก่อนนะเพลงชื่ออะไรนะ
จริงเหรอ โอ้มีเพลงแล้วดีดีดี
อ่าเพลงเพลงสะพานเป็นเพลงประจำคณะ
เพลงสะพาน
เอ
รัฐมนตรี
ลองให้ฟังเอาไหม
อ
จะ
เอ๊ะ
คุณร้องได้เหรอ
ดูฝูงลิงลอดใต้สะพานใต้สะพานใต้สะพานดูฝูงลิงลอดใต้สะพาน
บ้า
บังเอิญสะพาน
บ้าไม่ใช่ใช่เหรอ
ไม่ใช่โอ๊ยว่าจะ
ไม่ใช่แล้ว ลุงตู่จะแต่งเพลงนี้ได้ยังไงล่ะ
นี่เราไปดูดีกว่าว่าลุงตู่แต่งยังไงไปดูไปดูไปดูเพลงจริงเลยดีกว่าครับ
ครับผม
อย่าเพึ่งท้อแท้เพราะฉันไม่เคยจะท้อถอยสองมือจะไม่ปล่อย ขอจงอย่าหวั่นใดๆฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามไป ปลายทางที่ฝันจะพาถึงฝั่งดังที่ตั้งใจ ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน เพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง
เจอ กับสิ่งใหม่ๆที่ดียิ่งขึ้นไป เรื่อยๆ
อย่าเพิ่ง
นี่
นั่นเองนะ
วอดอบอกว่าให้หาเนื้อเพลงใช่ไหม
ท้อแท้เพราะฉันไม่
อืม
พอกดไปว่าเนื้อเพลงสะพานขึ้นมาว่าเพลงสะพานไม้ไผ่
เคยจะท้อ
คือเพิ่งปล่อยไงเพิ่งปล่อย
อย่าเพิ่งปล่อยก็ยังไม่มี
ยังไม่มายังไม่มา
เอาไม่มี
เออ
เนื้อเพลง
เนื้อเพลงเหรอโอ้
อ๋ออยากอยากร้องอ่ะ
ยังไม่
ไม่อยากจะร้องตามไง
ยังไม่มียังไม่มี
อ๋อเหรอไม่เราจะได้ฝึกกันร้อง
ไม่แต่ก่อนหน้านี้ก็มีหลายบทเพลงมากๆนะอย่างที่พี่วู้ดดี้บอกอ่ะก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยนะครับผม
เช่น เช่น
อืม
เราจะทำตามสัญญา
อืม
ขอเวลาอีกไม่นานแล้วก็อีก
เออมีอะไร
อ่า
เพลงหนึ่งเพราะเธอคือประเทศไทย
อีก
ปะ
มีเพียงเพียงสองมือ
อ่า
กับหนึ่งลมหายใจ
ธีมแนวแนวมันจะประมาณนี้แหละเออ
ใช่ใช่ซึ่งเพราะนะผมก็ชอบนะ
เออ
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีกป่ะ
มีอีกเพลงนึงนะครับชื่อเพลงว่าความหวังความศรัทธา
ลอง
เออ
นี่
สิลองสิ
อันนี้ยังร้องไม่ได้อันนี้ไม่ได้แกะเนื้อ
เออเออ
แต่คือว่าต่อด้วยเพลงความหวังความศรัทธาก็คือเพลงสะพานนี่แหละ
อืม
จะครบอัลบั้มแล้วเออจะครบอัลบั้มอัลบั้มแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดว่าปล่อยสักสองสามเพลงเนี่ยออกอัลบั้มได้เลยนะ
มินิอัลบั้มเลยนะเออ
เออออกอัลบั้มได้เลยนะ
เออ
แล้วลุงตู่ก็จะมีชื่ออยู่ติดติดกับพี่ดี้และพี่นิ่มสีฟ้าเลยนะ
เออ
เพราะว่าประพันธ์เพลง
อัลบั้มลุงตู่ชื่ออะไรดีตุ๊สตู่
บอยคุณ
อ่ะไม่ใช่โทษโทษทีหมายถึงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้อันนี้ผมผมแยกย้ายเดี๋ยว
มันไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
โอ้พี่ถ้าพี่เล่นอย่างนี้ผมกลับบ้านดีกว่าโอ้
ไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่ใช่เราเราโทษทีลุงตู่เราเราไม่ได้เรานึกถึงชื่อนี้ขึ้นมาเพราะ
โอ
เอ้อ
ใจหายเลยเมื่อกี้อัลบั้มเมื่อกี้
นั่นไม่ มันมันเออ
เอาแต่ถ้าเป็นชื่ออัลบั้มสมมติว่าทางการค้าขายอ่ะจะต้องให้ชื่ออะไรตู่เองอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออ เออตัวเองตัวเอง
อ๋อเดี๋ยวไปทับพี่ตู่นันทิดาอีก
ตัว
นะชื่อ
เอ่อ
เอง
เดียวกันไง
ชื่ออะไรดี
เออ
ถามคุณผู้ชมดีกว่าถ้าเกิดว่าลุงตู่เนี่ยนะออกอัลบั้ม ควรจะตั้งชื่ออัลบั้มว่าอะไร
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ในในในไลฟ์ตอบมาเลยเดี๋ยวเราจะอ่านเปิดไลฟ์เดี๋ยวสิ
ชื่ออัลบั้ม
เอาเปิดอะไรอีกอะ
เปิดไลฟ์เปิดไลฟ์
ชื่ออัลบั้มง่ายมาก
อะไรนะ
อะไรอะไร
ของจองเลย
อะไร
ตู่ชุดวอร์ม อัลบั้ม
ตู่ชุดวอร์ม
ใช่
เพราะช่วงนี้ออกกำลังกาย
ใช่เขาใส่ออกกำลังกายบ่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอบอกนิดนึงว่าผู้ร้องก็คือจ่าสิบเอกพงศธรพอจิตใช่ไหม
หน้าปกเลย หน้าปกเขาเลย โอ้ร้องเพราะมากครับพี่
ร้อง
มาออกรายการเรา
ตกลงหาเนื้อได้หรือยังเพลงสะพาน เอาเนื้ออ่ะเปิดเพลงสะพานมาใหม่ขอเนื้อนะครับแก้ว
เออ มามา
นี่เราจะต้องฝึกร้อง
ถูกต้องครับพี่
เน็ตช้าเหรอฮะเอาเอามาตั้งเลยเอามาตั้งเลยคืออย่างนี้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราฝึกร้องแล้วเนี่ย
จ้ะ
ทุกวันเนี่ยเวลาเพลงมันขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะร้องได้
ใช่
เอามา
ดีดีอ่ะมา
คุณผู้ชม
เป็นเพลงปลุกใจไง
คุณผู้ชมร้องตามเราด้วยนะครับอ่ามาเพลงมาเพลงมาเจาะกล่องมา ไหน
เรื่องขึ้น
อ่าเริ่มตรงไหนฮะ
เดี๋ยวนี่อ่านจอ
อ่ามาอ้นแจ็ค
อาจจะนานที่สู้เพื่อเธอ เพื่อแผ่นดินที่แสนรักมัน นานแค่ไหนรู้ไว้ไม่หวั่น
ไม่หวัน
หัวใจ
ของใคร
เมื่อต้องเจอ
แม่น้ำเชี่ยวกราก
อุปสรรคที่แสนยิ่งใหญ่
จะพาเธอให้พ้นทุกภัย
เช่นไร
ตรงไหนแล้ว
อย่าเพิ่งท้อ
เพราะฉัน
ไม่เค
เคยท้อท้อถอย สองมือจะไม่ปล่อย
หยุด
ขอจงวันใด
อ่ามี Here we go here we go
อ้าว
ฉันพร้อมจะเป็นสะพาน
ๆ เพื่อให้เธอข้ามไป ไปทางที่ฝัน
เราว่าไม่ผ่านแล้วล่ะไม่รอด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 ฮะ
เออนี่ไม่มี skill เลย
มันมันมันไม่รอด
ก็เหมือนเพลงเหมือนเพลง I Swear ไง เรายึดสะพานเป็นหลักใช่ป่ะ
อ่า
ตอน I Swear เนี่ยเราก็ I swear ดัง ๆ อ่ะ พอแบบว่าฉันขอจะเป็นสะพานอย่างเงี้ย
อ๋อต้องครับ
พรุ่งนี้เรามาลองใหม่
พรุ่งนี้
เดี๋ยวมาลองใหม่ดีกว่า
มาลองใหม่
มาลองใหม่